สวัสดีค่ะแจ๊ดค่ะ และนี่คือ If You Believe วันนี้อยากเริ่มต้นด้วยคำถามค่ะ คุณเข้าใจคำว่าความเชื่อแค่ไหนคะ มันมีความหมายกับคุณไหม สำหรับแจ๊ดนะคะ ความเชื่อเป็นแนวทางในการกำหนดความคิด เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แล้วก็ยังเป็นความหวังใจในสิ่งที่รอคอยว่ามีอยู่จริง แล้วคุณล่ะคะ ความเชื่อในความหมายของคุณในชีวิตของคุณมันสำคัญขนาดไหน ในตอนแรกของ If You Believe จะอยากให้คุณเห็นชีวิตของผู้ชายคนหนึ่ง เขาเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาทำมากว่ามันเป็นประโยชน์ มันให้กำลังใจคนอื่น คุณเคยเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำแบบนี้ไหมคะ เบื้องหลังความเชื่อของเขาคืออะไร สาเหตุที่เขาลงมือทำสิ่งนี้คืออะไร แล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์และมันส่งผลกระทบกับชีวิตของใครบ้าง เราไปพบกับคุณเดีย กวิน อำไพพงษ์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อกวิน อำไพพงษ์ปัจจุบันนี้ทำงานอยู่ในตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ของโรงเรียนนานาชาติเกรซเชียงใหม่นี่เองครับ ตำแหน่งและงานที่ผมทำนี่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ใดๆเลยเกี่ยวกับความสามารถพิเศษหรือทักษะที่พระเจ้าประทานให้ ซึ่งก็คือการถ่ายภาพ คิดว่าการถ่ายภาพนี่เป็นเหมือนศิลปะแขนงหนึ่งครับ แล้วก็ ชอบดูเวลาภาพสวยๆ แล้วก็ชื่นชมกับความสามารถของช่างภาพที่เขาถ่ายทอดภาพนั้นออกมานะครับ คิดในใจเสมอว่า เอ๊ะเขาทำออกมาได้ยังไงนะอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ไม่คิดว่า มันเป็นอีกโลกหนึ่งเลยที่เราคิดว่าไม่น่าจะเข้าไปสัมผัสได้ เมื่อสัก 3-4 ปีก่อน ภรรยาอยากได้กล้อง DSLR เป็นของขวัญ ตอนนั้นไม่รู้ครับว่า DSLR คืออะไร แต่ก็ซื้อให้ แล้วก็จังหวะนั้นพอดีต้องไปจีน ก็เลยบอกภรรยาว่าเดี๋ยวขอเอากล้องไปลองใช้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะอ่านคู่มือมาศึกษาให้เรียบร้อยแล้วจะมาสอนกลับมาสอนให้ภรรยาอีกทีนึง แต่เมื่อพอมีโอกาสได้ลองจับลองถ่ายแล้วรู้สึกชอบ แล้วสนุกกับมันมากครับพอ มีคนมาเห็นภาพของเราก็บอกว่าเฮ้ยสวยชอบก็เริ่มรู้สึกแปลกใจนะฮะแล้วก็เริ่มมีกำลังใจ ทั้งที่ตัวเองไม่มีทักษะในเรื่องเหล่านี้มาก่อนเลยก็นั่นคงเป็นจุดเริ่มต้นของการถ่ายภาพตั้งแต่ครั้งนั้นครับ ตอนแรกที่ทำเพจนี้บน Facebook เนี่ยนะครับตั้งชื่อว่า Through My Eyes by Kawin นะฮะคือตั้งใจอยากจะ เอาภาพที่เรามีอยู่เนี่ย ผ่านมุมมองของเราบอกเล่าเรื่องราวต่างๆให้กับคนได้ดูโชว์ผลงานของตัวเอง แล้วก็เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบถ่ายภาพที่สะท้อนเรื่องราวหรืออารมณ์ความรู้สึกบางอย่างออกมา พอแรกๆก็มีคนกดไลค์นะฮะแล้วก็มีคนมาไลค์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ชอบมากเลยนะฮะตอนนั้นแต่ว่า พอทำไปทำไปก็รู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ย วันหนึ่งมันความคิดมันเริ่มเปลี่ยนในเรื่องของการถ่ายภาพ มีโอกาสได้ไปฟังเป็นตากล้องมืออาชีพที่เขาถ่ายรูปลงปกมานาทั่วโลกนะฮะชื่ออเล็กโซ เขามาบรรยายแล้วก็ จุดประกายและเป็นแรงบันดาลใจให้มากเลยเขาบอกว่าการถ่ายรูปเนี่ยมันเป็นงานของตัวเราเองส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งเป็นงานของพระเจ้าเขาบอกว่ารูปที่ดีเยี่ยมเนี่ยนะครับแน่นอนมันต้องอาศัยทั้งทักษะและความสามารถของตากล้องเองใช่ไหมครับแต่อีกส่วนหนึ่งคือไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมแสงสีในเวลานั้นจังหวะในเวลานั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ แล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่า ทักษะต่างๆที่เรามีจริงๆมันเป็นของประทานที่พระเจ้าประทานให้แล้วเราจะก็เลยมานั่งคิดว่าแล้วเราจะใช้ของประทานเหล่านี้ถวายเกียรติพระเจ้าได้ยังไงก็กลับมานั่งทบทวนดูนะครับว่าเราจะถ่ายภาพยังไงที่จะถวายเกียรติพระเจ้า ทุกครั้งที่ถ่ายภาพหรือกดชัตเตอร์เนี่ยมันเป็นการทำงานร่วมกันของเรากับพระเจ้าหลายครั้งที่เวลาเราถ่ายรูป เรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยรูปนี้มีพระคำของพระเจ้า โผล่เข้ามาในใจหรือบางครั้งมีความรู้สึกหรืออยากจะสื่ออะไรบางอย่าง จากใจของตัวเองเพื่อจะหนุนใจคนอื่นและพระคำของพระเจ้าก็ตามมาเพราะฉะนั้นพระเจ้าก็ประทานมุมมอง แล้วก็จังหวะหลายอย่างให้เกิดขึ้น พอหลังจากถ่ายภาพมาแล้วเนี่ยก็เอาถ้อยคำกับพระวจนะของพระเจ้าเข้ามาประกอบภาพบรรยาย สิ่งที่ไม่คิดก็คือว่าภาพของเรามันไปกระทบกับใครบางคนด้วย
รู้สึกถึงเรื่องความอบอุ่น ถึงแม้ว่าผมจะไม่ใช่คริสเตียนแต่ว่าในเวลาเราอ่านเรารู้สึกว่ามันมีความอบอุ่นที่สื่อมาถึงเนื้อหาถึงภาพที่บ่งบอกเพจนี้มันมีอะไรมากกว่าแค่ภาพสวยหรือคำบรรยายที่เป็นคำสอน มันตรงกับทุกช่วงชีวิตของคนเราในการดำเนินชีวิตเนี้ยครับ
พอเรามาเห็นเพจเนี้ยเราก็รู้สึกแบบ เอ้ยมันมีบางคำที่มันตอบบางอย่างกับเรา มันมีเหมือนมีคนที่อยู่ข้างๆเรา เหมือนแบบว่าเป็นคนนำทาง เป็นคนเดินข้างๆ เป็นคนที่เดินข้างหลัง สิ่งที่ประทับใจมากๆก็คือวันแม่ที่เพจได้ขึ้นเกี่ยวกับ รูปวันแม่ดอกมะลิอะไรเงี้ยค่ะอันนั้นคือแล้วมันเป็นปีแรกที่เราได้เป็นแม่แล้วเราก็รู้สึกว่าพอเราเห็นรูปเนี่ย เราตื่นมาแล้วเราเปิด Facebook อะเราเห็นรูปนี้รูปแรกแล้วเราก็เห็นแนวคิดเนี่ยเรารู้สึกแบบ คือปีนั้นเราเป็นแม่ด้วย <laughs> เราก็รู้สึกแบบ ความเป็นแม่ของเรามันมีคุณค่าแล้วเราก็รู้สึกว่าเรา เฮ้ยมัน เราไม่ต้องการอะไรเราแค่ต้องการแบบ เราแค่ต้องการครอบครัวเราแบบนี้ แค่นั้น
ผมก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งเลยว่าสิ่งที่ทำอยู่และการถ่ายภาพเนี่ยเป็นของประทานที่พระเจ้าให้ นะครับเพื่อที่จะหนุนใจให้กำลังใจ กับคนอื่นความคาดหวังก็คืออยากจะเห็นมีอีกหลายๆคนเข้ามาสมัครเป็นแฟนเพจเพิ่มขึ้น หวังว่า เพจของเราภาพของเราถ้อยคำและพระวจนะของพระเจ้าจะมีส่วนหนุนใจคนที่เข้ามาชมเข้ามาดู แล้วก็ให้พระเจ้าทำงานผ่านเรา ผ่านมุมมองของเราในเพจ Through My Eyes by Kawin ครับถ้าคุณเชื่อคุณจะสามารถทำสิ่งใหม่ให้เกิดขึ้นได้ ถ้าคุณเชื่อคุณจะสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ถ้าคุณเชื่อคุณจะเป็นพรให้กับผู้คนอีกมากมายได้ If you believe ทุกครั้งที่ย้อนมองกลับไปในวันวาน ฉันได้เริ่มต้นมาอย่างไร เดินตามพระองค์มอบชีวิตไว้วางใจพระองค์นำให้มี วันนี้ เรื่องราวที่ดูว่าเป็นไป ไม่ได้ พระองค์ทรงนำในทุกที สิ่งที่มีในใจ วันนี้คือความซาบซึ้งในรักมากมาย อยากขอบพระคุณพระองค์เพราะว่าทรงกระทำเรื่องราวยิ่งใหญ่ เมื่อทรงเคลื่อนไหว พระพรหลั่งไหลเหมือนหยาดฝนโปรยปราย อยากขอบพระคุณพระองค์เพราะว่าพระสัญญามั่นคงไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่ว่าวันนี้ไม่ว่าวันไหนขอขอบพระคุณ เพราะว่าได้รับมามากมายจนเกินพอ ชีวิตนี้ขอมอบถวาย ขอพระองค์ใช้ฉันคนนี้ตามพระทัยทำสิ่งไหนยินยอมเชื่อฟัง เพราะทรงกระทำสิ่งเล็กน้อยให้ยิ่งใหญ่ พระหัตถ์พระองค์เปิดหนทาง จะวันไหนไม่เคยหมดหวัง ฉันยังมีรักพระองค์เสมออยากขอพระคุณพระองค์เพราะว่าทรงกระทำเรื่องราวยิ่งใหญ่ เมื่อทรงเคลื่อนไหว พระพรหลั่งไหลเหมือนหยาดฝนโปรยปราย อยากขอพระคุณพระองค์เพราะว่าพระสัญญามันคงไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหนขอขอบพระคุณ ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหนขอขอบพระคุณ
ความจริงที่ If You Believe อยากบอกคุณทุกคนก็คือ ถ้าคุณเชื่อ คุณจะสามารถทำสิ่งใหม่ให้เกิดขึ้นได้ ถ้าคุณเชื่อ คุณจะสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ถ้าคุณเชื่อ คุณจะเป็นพรกับผู้คนอีกมากมาย คุณอยากทำสิ่งใหม่ อยากทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ อยากให้ชีวิตเป็นพรกับคนอื่นไหมคะ เริ่มต้นที่ความเชื่อของคุณก่อนค่ะ เพราะทุกสิ่งในชีวิตเปลี่ยนแปลงได้ สิ่งที่เราต้องการไม่ต่างกันค่ะ เราต้องการสติปัญญา ความรู้ ความสามารถ ความเข้าใจใหม่ๆ ทั้งคุณและแจ๊ดเราสามารถร้องขอจากพระเจ้าพระบิดาได้ ของประทานที่คุณกวินมี คุณก็สามารถมีสิทธิ์ได้รับ พระเจ้าต้องการให้คุณมีของประทานใหม่ๆ เพื่อเป็นประโยชน์กับผู้คนอีกมากมาย เห็นเคล็ดลับตรงนี้ไหมคะ ของประทานมีไว้ใช้เพื่อเป็นพรแก่ผู้อื่น แล้วคุณล่ะคะ คุณพร้อมที่จะใช้ชีวิตใช้ของประทานของคุณเพื่อเป็นพรกับคนอื่นแล้วหรือยัง ขอพระเจ้าอวยพรคุณนะคะ ให้ชีวิตของคุณสามารถเป็นพรกับผู้คนอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่กับ If You Believe และ Jazz สวัสดีค่ะ หากคุณมีความทุกข์ใจต้องการคำปรึกษา และอยากจะเล่าให้ใครสักคนฟัง โทรหาเราสิคะ 093-280-9081 โทรตอนนี้เลยนะคะ